สบายดีทั้งลาว สบายดีทั้งไทย ทุกคนพี่น้องทุกหม่องทุกบ่อน ตอนนี้ก็บรรยากาศประมาณ 9 โมงกับ 12 นาทีพี่น้อง มื้อนี้นะ ตอนนี้สิข้ามไปอำเภอชานุมานพี่น้อง ไปเบิ่งคน <laughs> ไปเบิ่งบุญช่วงเฮือ กำลังย่างลงท่าพี่น้อง ทางลิบๆๆๆ ไปพุ้น ไปพ้อกันพุ้นเด้อพี่น้องเด้อ ป่าไม้เขาเขียวงามขนาดเลย ทางลงคักๆ พี่น้อง ฮ่มๆ นอนเว็นคือสิเย็นเนาะพี่น้องแถวนี้เนาะ แต่ตอนนี้ก็ 9 โมงแล้วนะ ยังครึ้มอยู่แถวนี้นะ เถาะ คักขนาด โอ้ ทางลงมันมีหลายบ่อน ท่าฮั้วท่าสวนอันนี้พี่น้อง มาพร้อมกันเนาะแป้ง มึงก็จะลูกมึงไห้นะ กูก็สิมาพร้อมมึง กูคิดว่าคือสิบ่ กูคือสิบ่จวดปานใดหั้นนะ มื้อนี้คือสิบ่จวด คือสิบ่ม่วนในใจกูนะ พอจังใจกูบ่ฮู้ ส่วนหมู่นางกะเทยก็บ่มาพี่น้อง เปลี่ยนใจนางละแต่งโต แต่งหน้าทาแป้งแต่งหน้าแล้ว เพราะว่าเปลี่ยนใจหมู่กะเทยนะก็ได้ นางก็เลยค้างเถอะเลอ จักละอันละแนว มาให้มันมาลองเบิ่งซะ
เฮือใหญ่ก็ใหญ่อยู่เด้
น้ำสบายแฮงใช่ไหมนี่บ่ เฮือคืองอนแท้นี่นะ
สบายเฮ้ย บ่ต้องห่วง
เออ ท้องมันใหญ่ปะ พื้นท้องใหญ่ซั่นซะ ปลายายกันขึ้น เอาในแม่น้องนั่น ขี้ตกขี้ตมเพียงหัวเข่า อาจจะบัดมาแล้วนั่นนะ
อันนี้ชูอันนี้
เขา
ให้สิจ้าแม่นว่าน้ำอีคำลาบ่
กำลังออกเฮือพี่น้อง เกี่ยวสิไปข้ามเหล่า อันด้านเหล่ามังหู โอ้ นั่นกระเทยแบบบ่มา ก็บ่ได้ไป ก็ไปทางพี่สิกว่า น้ำพองขนาดพี่น้อง เพื่อที่ฮอดตั้งว่าเท่าใดกิโลพี่น้อง 10 พุ้นแหละ เป็น 6-7 โล ไกลเติบนะ ผ่านเกาะ ผ่านดอน ผ่านแก้ง ผ่านหิน ผ่านอะไรอะไรแนว น้ำพองขนาดพี่น้อง พี่น้องน้ำพอง อันนั้นเป็นเรือบ่ว่ายายแต๋วผู้ สัตว์กับผู้สองคนมาน้อยขี่สองคนอ้าวเรือสิดับแล้วบ่สู
เออโทษไปเลยไปทาง
เรือยังพี่น้องคือแต่จะฮอดไวแค่นั้นนะ
ต้องนะ
เรือทหารลาวบ่เฮ้ยตำรวจลาวเฮ้ยเรือนปคลาว
พี่ทางพี่ทางพี่
คือสิไวเฮ้ยขี่อะไรเฮ้ยคือสิฮอดไวแป๊บเดียว
เรือจากไทย
เรือไทยบ่ คืออยู่ฝั่งเฮา หาบนหาทางลงแก้งอยู่ก็ถึกจ้ะพี่น้อง โอ้ ไปนำเขาในเรื่องนี้ตามก้นเขาไป
ตามก็
บ่จักทางลงแก้ง กำลังลงแก้งพี่น้อง
แล้วนี่แล้วห้องนี่แล้ว
โอ้ แก้งไร
ตัดรถ
น้ำไหลเกี่ยวไหลเวียนน้องว่า เรือปฏิดับเอาลงไปแบบนี้
โทษมันลงแกล้งมันขอโทษมันไปโลด
คือพร
โทษมันยังไปเลย ลงแกล้งโทษ
ลงแก้งพอไปพรปล่อยมันวีดไวๆ โอ้ย
สบายไปก่อน
ฮอดพังไทยเลยพี่น้อง
บ่ได้บังดอกไปโลดไปโลด
ผู้ขับเรือกับมือใหม่พี่น้องโง่หน้าโง่หลังอยู่
เป็นยังดอกนี่นะ ทางนั้นก็ได้ทางนี้ก็ได้
แต่น้ำก้นมันนี่นะใกล้ๆอยู่นี่
มันบ่ไปลงหันเลย
คนได้เร่งซ่าบ่ทันเขา หาทางลงมันนิดหนึ่ง
บ่คุ้งดอกมีแต่กอไข่
ผูกไปบรรทันเขาเร่งไว้
ย่านมันเบิ่งมึงดับมันดอกสัตว์ลงไปโลดนี่ไปกลางนี่ไปโลด บ่ค่าดอกแถวนี่นะเออ น้ำเลิกเลยอันนี้นะ
พุ่นอะโอ้ยจมเลยรวยไปเลยไปบ่โลด น้ำลึกขนาดนั้นเที่ยวนี้นะพวก
อันนี้นะบ่ได้เป็นเลย
โอ้ยเฮือคือช้าใช่บัดนี้เฮ้ย ที่ท่านหมู่อยู่บ่เฮือน่ะที่ท่านมันปล่อยจมอยู่บ่ กำลังเข้าแก้งเข้าหอมเข้าค้อนพี่น้องอุ้ยกระถึกอยู่บ่จักทางลง มือ <laughs> มือใหม่ผู้ขับเฮือกัน บ่จักคน ห้องน้ำ
ไปแล้วนะออกมือนะมันเป็นมันมาอวยหัวมันถือนะ
ไปโลดเร่งโลดเฮือนั่น
เอออวยหัวมันอันนี้นะ
มันล่องมันเลิกไปแห้งได้นี่นะ
มันบ่เป็นหยังดอกหอมนะ
ไม่โกนผากได้สู้มาแต่ว่า นี่มันวิทย์อะไรโลกบัดนี้นั่น
กูย่านเพื่อมึงอย่าผ่อนมันสิดับ
เสร็จ
เห็นบ่
อีจะบ่เห็นเห็นอะไร ไป
ไปพอนะเครื่องดับให้ในน้ำไหลแห้งก็แห้งแห้งขากเลยน้ำพี่น้อง ไหลเกี่ยวไหลเวียนค่ะขนาด วันนี้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งน้ำพี่น้องยังบ่ฮอดได้ ฮอดพังไทยยังบ่ได้จอดพี่น้อง เฮาเข้าคอนทางไทยมาเว้นน้ำใหญ่ทางพูดเฮามันบ่กล้าไปมันลึกบ่จักทางลงหั่นนะก็เลยมาทางนี้ บ่จักทางลงแก้ง
บ้านเขาได้สิไปได้กับมันไปบ่ได้มันก็ไปได้อยู่
แถวคนสองคนรีบๆพี่น้อง
สุดยอดเลยสิ ยกโป้ยกโป้
เอาลงไปผู้เจ้าของบ่อนจอดบัดนี้ก็ถึกอยู่ เฮ้ยปีนี้คนคือบ่หลายเนาะ คนบ่มีหลายพี่น้องปีนี้แต่เก่านั้น
เพื่อยัง
แซวๆอยู่แถวนี้นะ มาทางอันพี่น้องทางไทยนะบ่ค่อยพ้องน้องเพิ่นเพราะลมมัน
ปล่อยไปเออปล่อยตอกไป
อันนั้น ลมโตนทางลาวมันละแฮงน้ำพองแฮง กำลังหาบ่อนจอดเรือพี่น้องบัดนี้นะ
สิไปอวยนะใดมึงพายจับอวยเอานี่นะเขาแถวนี้ก็ได้
โอ้ยจักนางสิเป็นจังได๋บัดนี้นะ โอ้ย จะมาเววาดเววาดพี่น้องเพื่อสิเข้าได้คือกระทึกอยู่ น้ำก็ไหลไหล
แม่งเกินแม่งเกินแม่งเกิน
นั่นแหละมาบ่ถึกจังหวะ หาบ่อนจอดเรือพี่น้องน้ำไหลแห้งขนาดสองเฒ่าสองนาลานจอดบ่ได้ <laughs> จอดบ่ได้ครับนะ บ่แล้วมันสิเข้าตัวนี้
จอดแล้วเทียบลงไปหัน จอดหัวน่ะเทียบลงไปหัน
มากูสิจับเพื่อโอ้ย เอา เอาจ้า
เออขึ้นรถขึ้นรถ
ออกจากเรือก็ถึกอยู่
ฮะ มึงที่ผูกน้ำไผ่
นี่นะเขาเงานี่นะเขาเงาไม้นี่นะ
แต่มึงเอาเข่าเงามึงจะอวยลงบ่
ปะ ฮอดพี่น้องมีแต่คนลาวเต็มหยัดเลย โอ้เต็มห่มไม้ เห็นมังคลาม ข้าวหลามข้าวกล้ำบ่แม่ใหญ่ข้าวหลามหยัง
บ่ขาวๆตัว
ข้าวขาวธรรมดาหั่นแหละเนาะ
ข้าวใหม่เด้อจ้ะ
ข้าวใหม่บ่
แม่น
อ๋อบั้งเท่าใดจ้ะ
50 60เนี่ย
อ๋อ50 60อันน้อยๆเท่าใด10
อันนี้น้อยก็30 40แล้วแต่20บาทก็มี
อ๋อ20 บาท
จ้า
แต่สิมาซอยเนาะมันสุกจังมาซอยเนาะ
จ้า จ้าจ้า
เจ้าเจ้า
อัน อย่าผิดตัวผู้เฒ่าได้
บ่ได้ตัวดอกจ้ากะว่าหิวข้าวสิมาทางนี้
แม่นแม่นจ้ะหิวข้าวแล้วมาเด้อจ้ะ
อืม จ้าตอนนี้เฮาฮักกะฮอด ยังบ่ทันได้หิวข้าว <laughs> ยอดปากห้วยบง
อยู่บ้านใดอยู่บ้านใดแหละ โอ้โอ้ใกล้ๆพี่น้องเดียวกันค่ะ
จ้า
ใกล้ๆนี่พี่น้อง
บ้านปากห้วยบงก็คือพี่น้องเวินคูนพี่น้อง ชื่อเก่าเนาะบ้านนู้นอันปากห้วยบงน่ะ
พูนปากหัวบงพี่น้องเดียวกัน
จ้า ปีนี้คนบ่หลายเนาะ
แม่นพี่หนูคนหมูแล้วสุปีเต็มนี่นี่
แม่น
คนเมืองสวรรค์มากก็สิมาเต็มนี่ปีกาย
ฮอดพู้แต่เก่าฮอดพู้เนาะ
แม่น
อืม เดี๋ยวนี้สะม้อยอยู่
จะมออยู่เดียวนี่บ่มีปัญญามาแยมนี่แหละ
เออ แม่น
เบิดแล้วได้คนน่ะจังหน่อย
จ้า
เลือกกับบ่หลายพอ
แม่น มาเบิดครอบครัว แป้งคือบ่เห็น ผู้บ่าวน้อยพี่น้อง กาด
สบายดีลูกสบายดี
สวัสดีก่อน
สบายดี
สบายดี
บ่อมมึง
แนวอยู่แนวกินพี่น้องถ้าไผหิวข้าวก็มาพี่เด้อปิ้งไก่เป็นตาแซ่บ ไข่ลูกไข่ปิ้งน้องมีคือกันกับบ้านเฮา ขายผู้เดียวบ่แม่ใหญ่ ขายผู้เดียวบ่
โอ้ยลูกคุณพากันย่างข้างใน
อ๋อ
โพก็ไปนอนยุโรปคุณ
<laughs> ได้จากปลุกเรามาซอย คือขายดีแต่พ่อใหญ่ลอตเตอรี่เจ้าน่ะ เออเบิดเลย โอ้ยขับเรือมาพัดเป็นจังซี่
คอยหาจังหวะ ไปไปพาไป
ไปหาหมอ เอ็นผิก หมอกระถึกอยู่ เห็นบ่รถได้บ่รถนะ คือบ่ดึง เลาะไปเรื่อยๆพี่น้อง
ห้องไว้มันจังบ่แมง
จกส่งๆเด้ จกลงถุงนั่น สบายดีไหมคะคนงามขายดีบ่ จ้า เขียม อันน้อยๆนี่
โอ้ตัวน้อยๆ100ครับแข็งเด้อตัวนี้ยัง
แข็งบ่ เออ70 บาทบ่นี่นะเจ้า
แต่ตัวนั้นงัดได้เลย
อ๋อจ้าจ้าจ้า อ่ะอันนี้ครูบาบ้านเฮาพี่น้องเพิ่นมานั่งอยู่นี่เต็ม ร้านเคยผู้ขับเรือฝ่ามือขลุยพี่น้อง เอาไป มือเขาลอย อันรถยังในรถทำล้อเพิ่นสิพาไปบ่ อ่ะเพิ่นก็ดีขอบคุญคุณหลายๆเด้อพาไป หาทะเลาะบ่เห็น เพิ่นพาไปบ่แตว โอ้ยได้บุญขอบคุณขอบบุญคุณหลายๆพาไป เออเห็นเนาะพี่น้องคนลาวเป็นคนไทยพี่น้องกันมีหยังก็ช่วยเหลือกันพี่น้องเจ็บเป็นเอ็นอุ่นช่วยเหลือกันเพิ่นใจดีขอบบุญคุณหลายเด้อพี่น้องทางไทยพี่น้องเพิ่นช่วยเหลือพี่น้องนาตาลีน้องเคยเพิ่นมือหลุดโบกแขนหลุดโบกพี่น้อง ก็เลยพาไปหาหมอ ขับเรือเลยดึงไม้ดึงเรือแล้วมันหลุดโบกหั้นนะมันบ่เซาแล้วเพิ่นเป็นผู้ใจดีใจกว้างเพิ่นพาไปหาหมอเนาะพี่น้องเนาะ มีแรงนะเพิ่นนี่ได้ผู้พาไปหาหมอ อันนี้ที่แม่นชาวลาวเบิ่งแต่หูดัง เว้าหยอกว่าหัวนวลนกโตโทษขออภัยเด้อพอเพิ่นเห็นนั่นติดธงลาวในหัวเพิ่นนั่นเด้ เพลงนี่ผิดลิขสิทธิ์เด้อ เต็มยัด คือสิเห็นมีพี่น้องฝั่งลาวพี่น้องเต็มเบิดตูบเท่านี้ อุ้ยทอดไก่เป็นตาแซ่บเนาะ จ้า เฮาก็สิบ่ได้เปิดโดยพี่น้องก็ว่ามีเสียงเพลง เพลงบึดจำเบิด นาตาลีรู้สึกว่าหลงหมู่เลยพี่น้องบ่เห็นหมู่เด้ ย่างไปซื่อๆ คนหลาย พี่น้องคนโพดโพโพดโพคน
ไปซูนเพิ่นเลย
โพดโพคนพี่น้อง ขายเสื้อผ้าขาย
เอาละครับพี่น้องชาวเรือที่เคารพทุกท่าน เรือเที่ยวแรกออกจากทุ่นแล้วในขณะนี้ครับ เป็นเรือ
มีแต่แนวกิน
หมอบุญครับหมอทองจากนาโพ
พี่น้องเป็นตาอยู่เป็นตาแซ่บ นาตาลีก็หลงกันเลยพี่น้องบ่เห็นกันเลยได้
เรียบร้อยยังเหลืออีกหนึ่งลำเพชรด่าน
ลงก็เรียบร้อยแล้ว
จากพี่น้องบ้าน
กระซ่าเรานั่งบน
เมืองไทยภูทอง
หูบนเรือจอดอยู่ที่ไปนั่งถ่ายอยู่เรือ
เพชรด่านคำไม่ทราบว่าท่านอยู่โซนไหนนะครับ นำเรือของท่านขึ้นนำเรียนไปเมื่อสักครู่นี้ ไม่ว่าจะเป็นชายเล็กชายใหญ่นะครับ
หากวิดคน
ขอให้ท่านนำเรือของท่านขึ้นไปที่จุดปล่อยได้เลยครับ
มากไม่ก็ขายดีพี่น้อง
เพชรด่านคำนะครับเพชรด่านคำ
จักขี่เลาะไปพี่น้อง
เอิญเรือเนี่ยมันก็เอิญยากกำกันจะเอิญบังไฟไปแคน
ตั้งพี่ดีกว่า โทษโทษโทษ
ครับผม ครับ เพราะว่าเขาก็บ่อยากให้ซ่าหลาย
โทษโทษโทษ
ขอทำความเข้าใจแต่กับพี่น้องเจ้าเรือกันเพิ่นประกาศว่า ขอพี่น้องมาแต่เช้าแต่เที่ยวจน11 โมงยังไม่เห็นเรือจังรองเพราะว่า
จม
จมคณะกรรมการเนี่ยครับดู โฆษกกับเจ้าเราหยังหวานเว่าอยู่เลย
รวมเลยอย่างกับว่าโอ้
นั่น
ลงไปเบิดเลย
แม่น
เอาขึ้นตามพื้นเลย
แม่
น้ำเย็น กับบ้านเมืองมีคือมีแปรคนว่า
ถูกต้อง
กับจ้าง
คนกับรักเขารักเขาหน้าต่าง
เออ
โอ้บ่เบาป่านเคยรักเขาแต่เจ้าเคยเนาะผู้ขาเคยเว้นได้เคยรักเขาหน้าต่าง
ครับเขา
กับความมักความฮักนี่
ผมเห็นป้องเยื่อมมาตอน
ป้องเยี่ยม
รุ่นไอ้นี่ต้องป้องเยี่ยม
ป้องเยี่ยม
หน้าต่างไว้ท่านน่ะ
ตัวผมคนนี้ผมจะปล่อยออกมาแล้วนะครับไม่ทราบว่ามีลำเดียวหรือเปล่า
คิดบอก
การจังใดคณะกรรมการจัดตัดสินทันทีนะครับพี่น้อง
จับเวลาแล้ว
เวลาแล้วเขาขึ้นไปนะครับ
ครับ คนมาเกณฑ์ได้
ครับผมตามบทตัด
งามบรรยากาศต้นตาลพี่น้อง
ขึ้นไปรอที่จุดปล่อยได้เลยนะครับณเวลานี้นะครับให้ขึ้นไปได้เลย
เอาแต่เห็นใจหลายไฟนะครับพี่น้องคณะกรรมการจดปล่อยกันหลายเที่ยวได้พี่น้องบ่เป็นธรรมดาได้ครับ รับเป็นเจ้าเที่ยวบ่ได้
แต่ละรุ่น
ครับผม
แปดลำหมดว่า
ครับผม
ครับแปดลำครับนะ
เบิ่งเอาแต่ละเหลี่ยมแต่ละลำนะครับวันนี้ครับเกี่ยวกันเพื่อที่หาผู้เข้าไปรอบชิงนะครับ
โอ้แม่นธรรมดาเที่ยมันไม่ได้มานี่
ครับผม
ประกบคูคือมวยเหรอเนี่ย
ครับ
ประกบคูสลับลงน้ำเนี่ย
สลับลงน้ำนะครับ
พี่น้องมา
2 ใน 3
มันนี้มาเที่ยวพี่น้องอำเภอชนมาน
เก็บแต้มเก็บคะแนนไว้
ครับ 2 ใน
ถุงเท่าไหร่พ่อจ้านี่นะ
เข้าไปในรอบรอในรอบชิงเนี่ยหน่อย
ครับผม
แซ่บบ่จ้าแซ่บอยู่บ่ แซ่บหวานบ่ หวานบ่จ้า
หวาน
ครับผม
อาถุง
มวย
คนนั้นขั้นฟังไส้เพิ่นแถม
สองเหลี่ยมสองลำนะครับร่องน้ำสอง
จ้า
แรงจะเพิ่มกลาง
ว่าจังใด
แต่น้ำมันลงก็จะเพิ่มง่าย
บ่
ใส่แล้ว แต่ใส่ร่องน้ำสองสีแดงไปหาสีเหลืองเรือแต่ละเล่มแต่ละลำท่านอย่าเข้าร่องน้ำผิดนะครับ
คนนั้นเป็นพี่น้องทั้งลาวเสื้อเพิ่นแถมเพิ่นแถมพี่น้อง
ครับผม
พี่น้องฝั่งซ้าย
ขอบคุณค่ะ
ตามที่ว่า
จะเข้าเส้นชัยแต่ก็แพ้
พี่น้องฝั่งซ้ายป้า
นี่บ่ เพิ่นจะได้เงินกีบพี่น้อง
เอาแล้วครับเรือสองเล่มสองลำในขณะนี้
ได้ละจ้าตอนนั้น
5 บาทได้ปะ
ได้จ้าเปลี่ยนกัน
ได้กันเนาะ
จ้า
อีกจักสองใบเนี่ย
ได้ นั่นแหละจ้า ขอบคุณจ้า
จ้าขอบคุณครับ
ร่องน้ำสอง
เพิ่นจะได้เงินกีบไปเบิ่งพี่น้อง
จากพี่น้องบ้านนาโพ ร่องน้ำสามเพชรด่านครับจากพี่น้องบ้านด่านใส่ภูทองเอาละครับเป็นเรือ เชื่อมสัมพันธ์
แน่อยู่ในกินแต่แซ่บพี่น้อง
สาหร่ายอบกรอบบะจ่างกาและเยาวราชร้อนๆเจอทางนี้นะครับ ไก่ทอดเตา
สบายดี
ยำแซ่บบางแสนสาหร่ายอบกรอบบะจ่างกาและเยาวราช
เป็นตาแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยเป็นตาแซ่บพี่น้อง
มาบอกก่อนสนามสยามคุณทหารเนี่ย
เบิ่ง ของอยู่ของกินพี่น้อง
พวกเราในขณะนี้นะครับไม่มีใครลดใครเลิกทั้งสองสองลำระหว่างร่องน้ำสองสองคุณครับร่องน้ำสามเพชรดังคำเบียดกันออกมาอย่างแรงจะแสงจะหนีแล้วก็เพชรดังคำต่างคนต่างสับออกมาอย่างแรงเบียดกันมาเบียดกันมาเป็นที่กันลงอยู่ว่าไงเพชรแล้วนั่นคือสองคูณครับสองคูณครับจากมาพอบอกว่าจะหนีแล้วจะหนีจะมาดับหนึ่งให้ได้เปลี่ยนขึ้นมาแต่ว่าให้สองคูณครับสองคูณครับบอกว่าตายเป็นตายแล้วจะเข้าร่องน้ำแล้วเปลี่ยนขึ้นมา
พอได้ง่วงนอนพอ ได้อยากนอนพี่น้อง มีแต่แนวอยู่แนวกินตาแซ่บพี่น้อง โอ้ยแต่แนวอยู่แนวกิน จ้า เป็นตาม่วนพี่น้อง
เอาแล้วไปเลยไปจัดระเบียบเรือแล้วรู้จักพี่น้องเลยนะครับ
แต่พอท่านประกาศมาเที่ยวแรก
ครับ ดีเสียบขึ้นมาอย่างแรงจะแสงจะหนีโอ้ยสองลำก็ยังเป็นเรื่องดีกว่า
จะได้แก้ผ้ามีชัยตัวกลางลูก
เอาละครับพี่น้องจัดระเบียบเรืออีกแล้วครับสบายสบายเด้อบาดนี้
นี่
เว้ากับบ่ยากพี่น้องกับมาแบบสบายสบายนะครับ
อาจะบัดไก่กับพัดผ้ากับดิน
เบิ่งเอาเองนะพี่น้องเด้อ
ลำหนึ่งไปเฮือเกตลำหนึ่งไปเฮือหาปลาก็บ่แพ้เฮือเกตแล้วเนาะ
พี่น้องคนทำอะไรที่นี่ เพื่อเฮียก็บ่ได้เฮ็ดน้ำมันเพิ่นย่างรั่วเลยบ่ได้เบิ่งน้ำหมูดอก มานั่งเท่าเมื่อแล้วก็ถ่ายให้เบิ่งนี่แหละ